ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดระยอง จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงต้องการให้ที่นี่เป็นศูนย์กลางการส่งเสริมอาชีพของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงได้จัดให้มีการอบรมและฝึกอาชีพให้แก่ชาวบ้านที่สนใจ ได้มาเรียนรู้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เช่น การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลาน้ำจืด รวมไปถึงการปลูกและเพาะพันธุ์พืชสวน ทั้งนี้เพื่อให้ชาวบ้านได้นำความรู้หลังจากที่ได้ฝึกอบรมไปประกอบอาชีพของตน
สร้างเสร็จในหลวงก็เลยได้เสด็จ นะฮะเสด็จมาที่อ่างเก็บน้ำดอกลาย นะฮะพร้อมทั้งเยี่ยมเยียนเกษตรกร นะพอในหลวงเสด็จมาที่อ่างเก็บน้ำดอกลาย ครับซึ่งประชาชนก็ได้ ทูลอะไรต่างๆนะฮะซึ่งตอนนั้นบังเอิญพอดีมีพื้นที่อยู่นะฮะพื้นที่ว่างเปล่า โดยการที่เหลือจากการเวนคืนสร้างอ่างเก็บน้ำดอกลายก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ นะฮะ ซึ่งพระองค์ก็ได้ดำริว่า ในพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อย ไร่นี้ น้ำที่ได้จากอ่างเก็บน้ำดอกลายนี้สามารถที่จะส่งไป บริการจัดการได้ใน หนึ่งพันสามร้อย ไร่ นะฮะสามารถส่งได้ทั่วถึง ครับก็พระองค์ก็เลยดำริว่าควรจะน่าจะจัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาอาชีพศูนย์ศิลปาชีพ นะฮะทางด้านการเกษตร นะฮะพระองค์ได้ให้แนวทางนะฮะที่ให้แนวทางของพระองค์ก็มีอยู่ สาม สี่ สี่ข้อด้วยกันนะฮะแนวทางที่จะ พัฒนา คือโดยการข้อแรกคือเกี่ยวให้จัดตั้งเป็นศูนย์ทางด้านปศุสัตว์ นะฮะเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงอันที่สองก็เกี่ยวกับด้านการพัฒนาอาชีพ อันที่สามก็เป็นศูนย์ฝึกอาชีพ นะฮะอันที่สี่ก็คือเป็นแหล่งที่จะ ศึกษาดูงานของเกษตรกร นะมีสี่ข้อหลักๆที่ในหลวงทรงให้แนวทางพระราชดำริ
ทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ได้จัดให้มีการฝึกอบรมการกรีดยางพารา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการตามแนวพระราชดำริ ที่ชาวบ้านในจังหวัดระยอง สามารถนำความรู้กลับไปพัฒนาอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว
แต่สำหรับ
ก็อยากอยากให้มีโครงการแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะบางประชาชนส่วนมากเขาไม่ค่อยรู้หรอกนะ อยากจะให้เขามาฝึกฝนมีเป็นอาชีพของอย่างน้อยก็ถ้าเขาไม่มีสวนเขาเองเขาก็ยังไปรับจ้างกินได้ ดีกว่าเขาไปหากินอย่างอย่างที่มันไม่ไม่ถูกต้องนะ
เออค่ะ มันดีมากค่ะ โดยเฉพาะโครงการที่นี่ เจริญรอยตามโครงการพระราชดำริที่ที่มีอยู่ที่ทุกโครงการเป็นโครงการพระราชดำริหมดเลยรวมทั้งอ่างน้ำดอกกลายนะคะ สิ่งแรกก็คือ ให้ความรู้ที่ถูกต้อง
เป็นเป็นมาตั้งแต่เกิดมาแล้ว